นายอภิชัย เจริญกิจ นักวิชาการเกษตรเจ็ดว สำนักงานเกษตรจังหวัดตราด
ผมเชื่อว่าอาชีพเกษตรเป็นสันหลังของชาติ ไม่ว่าการทำสวน ทำนา ทำไร่ ยิ่งคนมากเท่าไหร่ การบริโภคผลผลิตทางการเกษตรก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวอย่างจังหวัดตราดนี้สภาพดินและอากาศเหมาะกับการปลูกสับปะรดมาก สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดร่วมกันกับชาวบ้านพัฒนาการปลูกสับปะรดจนมีพันธุ์สับปะรดของจังหวัดตราด
สับปะรดตราดสีทอง
หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งจังหวัด
คุณอภิชัยเป็นคนทำงานด้วยสมองด้วยใจ และความเป็นข้าราชการพลเรือน ซึ่งมีเป้าหมายอยู่ที่เกษตรกร
นอกจากการส่งเสริมการปลูกแล้วการตลาดนับว่าสำคัญมาก เราต้องช่วยชาวบ้านในการระบายสินค้าและช่วยควบคุมปริมาณไม่ปลูกมากไปน้อยไปอันจะทำให้มีผลกระทบด้านราคาตกต่ำผมทำงานด้วยความจริงใจและจริงจังเพื่อประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรครับ
คุณคือคนดีของแผ่นดิน